ละครชีวิตรักอุ้มรักไร้ใจตอนที่เก้า กุมภาคบกับกัลยา แต่เขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขเลย เขารู้สึกว่ายิ่งคบกันเขากับเธอก็ยิ่งเข้ากันไม่ได้ มีความห่างเหิน และรู้สึกเฉยชาต่อกันขึ้นเรื่อยๆ คุณกุม คุณผิดนัดกันอีกแล้วนะ กันมารอตั้งนานน่ะ ผมขอโทษครับเมย์ พอดีผมติดงานแล้วก็จะโทรบอกคุณแล้วโทรศัพท์แบตหมดอ่ะ ผมก็เลยมาช้า ติดงานหรือว่าติดอย่างอื่นกันแน่ นี่ ผมไม่เคยมีใครนะ ตั้งแต่เราคบกันมา ผมก็ไม่เคยมีใครนอกจากคุณ ตัวไม่ไปแต่ใจอาจจะไปก็ได้ หรือว่ามัวแต่คิดถึงนางเมกันล่ะ ถึงได้ ใจลอย ผิดนัดกันน่ะ อย่าหาเรื่องได้ไหม ผมบอกแล้วไงว่าผมทำงานอยู่ ผมติดงานติดประชุมสำคัญ และผมก็ไม่ได้เลทอะไรมากมายนะ เลทไปแค่ยี่สิบนาทีเอง ยี่สิบนาทีสำหรับคุณมันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับกันมันเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็อย่าคิดว่ากันไม่รู้ ว่าคุณยังรักเมย์อยู่ บอกกันมาสิ จะให้กันรอไปถึงเมื่อไหร่ คุณถึงจะเลิกรักเมย์สักที ผมจะรักหรือไม่ได้รัก ผมก็ไม่ได้ไปหาเมย์เขานานแล้วนะ ที่ร้านก็ไม่ได้ไปเราสองคนไม่ได้เจอกันอีกเลย <laughs> ถึงไปก็ไม่เจอหรอก เพราะว่ากันไล่เมย์ออกไปแล้ว อะไรนะ คุณไล่เมย์ออกไปงั้นเหรอกัน ใช่ กันไล่เขาออกเองอะทำไมต้องไปไล่เมย์เขาด้วย เขาไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าคุณจะโกรธ คุณก็มาลงที่ผม เขาทำงานของเขาอยู่ดีๆ เราสองคนไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันเลยสักนิด แค่โทรหากันก็ยังไม่เคย ห่วงเหรอ ห่วงมันมากนักเหรอ ผมแค่ไม่อยากให้ใครมาเดือดร้อนด้วยเรื่องของเรา ผมกับเมย์เคยคบกันก็จริง ผมรู้สึกดีๆกับเขาก็จริง แต่เราจบกันไปแล้ว เขาไปแล้ว คุณจะได้เลิกคิดถึงเขาสักทีไง ให้เมย์ไปเดี๋ยวดีแล้ว เราจะได้อยู่กันอย่างสงบสักที ให้ตายเถอะกัน คุณนี่งี่เง่าขึ้นทุกวัน กุมภารู้สึกว่ายิ่งนานวันเขาก็ยิ่งคิดถึงเมย์ เขาจึงแอบตามหาเธอ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าหญิงสาวจะไปอยู่ซะที่ไหน และทุกค่ำคืนเขามักจะฝันถึงเด็กคนหนึ่ง พ่อใจร้าย พ่อใจร้าย พ่อใจร้ายทิ้งหนูกับแม่ ชายหนุ่มนอนไม่ค่อยหลับ โทรมจนแม่เขาอดถามไม่ได้ แกเป็นอะไรอะตะกุม ดูสิ สภาพทรุดโทรมเหมือนคนไม่ได้หลับได้นอน ผมนอนไม่หลับมาเป็นเดือนแล้วแม่ ฝันเห็นเด็กคนหนึ่งตลอดเลยอะ เด็กนั่นน่ะบอกว่าผมใจร้ายทิ้งเขากับแม่ไปผมนี่งงไปหมดเลย ว้ายฝันแบบนี้นี่แกอย่าบอกนะว่าแกทำหนูกันเขาท้องน่ะ บ้าน่ะแม่ผมไม่เคยมีอะไรกับกันเราไม่ได้มีอะไรกันสักทีจะมีลูกได้ยังไง แกเป็นคนดีขนาดนั้นเชียวเหรอที่จะเป็นสุภาพบุรุษไม่ได้ทำอะไรหนูกันทั้งที่คบกันมาตั้งนานน่ะ หรือว่าคนที่ท้องจะเป็นเมย์อะแม่ ชายหนุ่มร้อนใจ ถ้าเมย์ท้องขึ้นมาเขาจะทำยังไงเขาไม่อยากปล่อยให้เมย์ท้องคนเดียวยังไงก็เป็นลูกเขาเขาก็ต้องรับผิดชอบ ผมจะไปตามหาเมย์นะแม่ แกจะไปตามหาที่ไหนฮะ รู้เหรอว่ายายเมย์ไปอยู่ที่ไหน แล้วแม่อยากให้หลานเกิดมาไม่มีพ่อหรือไงเรา โอ้ยแล้วแกมั่นใจได้ยังไงว่าถ้านางเมย์ท้องลูกในท้องมันจะเป็นลูกแกนะฮะ ผมมั่นใจครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเด็กไม่ใช่ลูกผมแล้วผมจะฝันถึงเด็กนั่นได้ยังไงทุกคืนผมจะไปตามหาเมย์ กุมภาออกตามหาเมย์แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนเวลาผ่านไปหลายเดือนและเมย์เริ่มท้องแก่ โอ้โหพี่หนักท้องบ้างปะเนี่ยเดินเอนหน้าเอนหลังอยู่นั่นแหละ หนักดิ ทำไมจะไม่หนักลองท้องดูไหมล่ะ เออแล้วแบบนี้ หลังจากพี่คลอดมาแล้วเนี่ยใครจะช่วยพี่เลี้ยงลูกอะ พี่ก็ว่า จะให้แม่มาอยู่ด้วยอะ ไม่อย่างนั้นล่ะก็อดตายกันแน่จะเอาอะไรเลี้ยงลูกล่ะ ก็ดีนะพี่เพราะถ้าพี่หยุดงานจนลูกพี่โตแล้วก็ อดตายแน่นอนทั้งแม่ทั้งลูก เออจริงของแกนั่นแหละจะเอาเงินแกคงไม่ได้เพราะแกไม่ใช่ผัวพี่ แง่ล่ะพี่ผมไม่ใช่ผัวพี่ ผมให้พี่ยืมเงินไม่ได้ตลอดหรอกนะ งั้นพี่โทรหาแม่ก่อนแล้วกันนะแม่แกจะได้ไม่ตกใจจะได้เตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆหญิงสาวบอกแล้วขอตัวออกไปโทรศัพท์หาแม่บัวขาวตกใจมากที่รู้ว่าลูกจะให้ไปหา แกจะให้แม่ไปหาที่ไหนนะนางเม มาอยู่บนเกาะนะแม่ เกาะสวยงามสงบไม่มีใครรบกวนเราสบายจะตายแม่ ทำไมจะต้องให้แม่ไปไกลขนาดนั้นด้วยวะ มาเถอะนะแม่ มาถึงแล้วเมย์มีอะไรจะบอก อะไรก็พูดมาซะตรงนี้สิ ไม่ได้หรอกแม่เจอกันก่อนแล้วค่อยคุย แกมีอะไรปิดบังแม่หรือเปล่าเนี่ยฮะนางเมย์ ก็บอกแล้วไงว่ามาถึงแล้วจะบอก โหยนางนี่นี่ มาเถอะนะแม่นะเมย์ขอร้องเมย์มีเรื่องสำคัญจริงๆข่าวดีหรือข่าวไม่ดีล่ะ ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างอะแม่ โอ้ยนางเมย์อมพนำอยู่นั่นแหละจะบอกแม่ก็ไม่บอก น่านะแม่เราจะได้เจอกันแม่ไม่ดีใจเหรอเนี่ย ก็แล้วทำไมไม่ให้ไปเยี่ยมเฉยๆให้ฉันลาออกทำไม ก็แม่อาจจะได้อยู่ยาวหลายปีไงล่ะ เออเออเออ ไม่บอกก็ไม่บอก ฉันไปบอกคุณหญิงก่อนแล้วกัน จ้ะแม่ เมจะรอนะ บัวขาวไปบอกคุณหญิง ว่าตัวเองจะลาออกไปอยู่กับเมย์ทำให้คุณนายตกใจ อะไรนะ แกจะลาออกงั้นเหรอบัวขาว งั้นบอกมาว่าลูกแกอยู่ที่ไหน ตอนนี้ตะกุ่มก็ยังตามหานางเมย์มันอยู่ ดิฉันไม่รู้หรอกค่ะคุณหญิง นางเมย์มันไม่ยอมบอก บอกแค่ว่านางหนูนาจะไปส่ง ถ้างั้นฉันจะไปบอกตะกุ่มให้รีบตามไป จะได้รู้ว่ายายเมย์มันอยู่ซะที่ไหน ไม่ได้นะคะคุณหญิง ทำไมล่ะ เออ นางเมย์มันไม่ให้บอกอะค่ะ ความลับอะไรกันนักกันหนา เออ ไม่บอกก็ไม่บอก ฉันก็ไม่ได้อยากจะให้ลูกชายฉันไปได้กับลูกสาวเธอนักหรอก ค่ะคุณหญิง ปล่อยนางเมย์มันไปตามยถากรรมเถอะค่ะ มันกับคุณกุมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันอีกแล้วล่ะ อย่างนั้นก็ได้ งั้นเธอบอกมาก่อน ว่านางเมย์มันท้องหรือเปล่า อุ้ย ไม่หรอกค่ะคุณนาย นางเมย์มันจะไปท้องกับคุณกุมได้ยังไงล่ะคะ เลิกกันไปตั้งนานแล้ว ไม่ได้ท้องค่ะ เอ้ย อย่างนั้นฉันก็โล่งใจไปที อย่างไงระหว่างนางเมย์กับหนูกัน ฉันก็ต้องเลือกหนูกันอยู่แล้ว เธอเข้าใจฉันนะ เข้าใจค่ะคุณหญิง ดี ถ้างั้นเรื่องที่แม่เมย์อยู่ที่ไหน ฉันจะปิดบังเป็นความลับให้ ขอบคุณมากค่ะ เอ้ย จะลาออกก็ลาออก ฉันจะต้องรีบไปติดประกาศรับสมัครคนใช้ใหม่แล้วเนี่ย แกจบลงไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ